เจ นายเคยฝันว่าอยากใช้บั้นปลายชีวิตอยู่บนดอย วันนี้ฉันพานายมาแล้วนะ
พี่นุ่นคะ พี่นุ่นได้มาอยู่บนดอยกับพี่เจ อย่างที่พี่นุ่นฝันไว้แล้วนะคะ
พี่ว่า เราไปกันดีกว่านะ เดี๋ยวไม่ทันเครื่อง
ว่ายังไม่อยากกลับเลยอะพี่โจ อยากอยู่เที่ยวต่อ
ไม่ได้นะ พรุ่งนี้ว่ามีอบรม ไม่ว่าเดี๋ยวพี่สัญญาว่า เดี๋ยวพี่จะพามาเที่ยวใหม่ เห็นไหม
ช่วงที่ว่าอบรมเนี่ย ว่าก็ คงจะไม่ค่อยได้เจอพี่อะ
ก็ดีสิ พี่จะได้ เที่ยวผับทุกคืนเลย แมวไม่อยู่หรือว่าล่าเริง
<laughs> แต่คุณพี่เนี่ยมีแฟนแล้วนะคะ จะไปเที่ยวจีบผู้หญิงตามผับเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
อะไร มีแฟนที่ไหน ยังไม่เห็นมีคนจองเลย เอ๊หรือว่า ต้องหาแหวนมาสวมนิ้วนางข้างซ้ายดีไหมนะ
เรื่องแต่งงานเนี่ย พี่โจรอว่าอีกนิดนึงนะ ว่ายังไม่พร้อมอ่ะ
ก็ โถ พี่อยากจองไว้ก่อนน่ะ ดูเห็นไหมเนี่ย แฟนพี่ทั้งน่ารักทั้งสวยขนาดนี้ พี่ก็ต้องห่วงสิคะ
แต่เราเป็นพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเราไม่ต้องใช้แหวนจองหรอกค่ะ โอเค
ครับผม แต่ ถึงยังไง พี่ก็อยากจองไว้อยู่ดี
ฉันไม่เคยรู้เลยว่าชีวิตจะจบลงเมื่อใด มีคำถามมากมายไม่เข้าใจและยังสับสน แต่ที่ฉันนั้นรู้ก็คือคนบางคน คือเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ให้ตัวฉันรู้สึกแค่มีเธอคนนี้
ว่าเนี่ย ประทับ DNA ของว่าลงบนตัวพี่โจแล้ว
ฉันก็พร้อมที่อยู่ต่อไป
พี่โจเป็นของว่า
เธอรู้ตัวหรือเปล่าตั้งแต่วันที่เราได้พบกัน เธอเปลี่ยนวันทุกวัน
ว่าก็เป็นของพี่นะ
ให้เป็นฝันที่ไม่เคยจางหาย ให้ได้รู้ว่าฉันไม่มีวันเดียวดาย รู้ความหมายแต่นาทีที่พบกันจะตอบแทนคนดี
มาทาสวยมากเลย
สวยมากเลยพี่โจ
จะมีเธอคนนี้เท่านั้น
สวยนะ
หนึ่งเดียวในชีวิตฉัน เธอคือความจำเป็นยิ่งกว่าอะไรใดๆให้ฉันมีแรงก้าวเดินไปไม่อยากจะทำอะไรขณะที่ยังเดียวดายฉันขอมีเธอทุกครั้งไปเธอทำให้คนคนหนึ่งได้รู้สึกในความหมาย กับการมีใครสักคนอยู่ด้วยกัน
BUGABOOINTER